สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับนะ Fluk fishing go นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันที่หมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม วันนี้ลมเย็นสบายๆนะฮะ ในส่วนอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับผมก็เป็นคันระยะ เก้า ฟุตนะครับ วันนี้นะฟลุกก็จะตกกันอยู่ที่ สาม คันนะฮะ ตอนนี้นี่ครับ ตอนนี้นะฟลุกก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันนะฮะว่าวันนี้ อ่าจะมีผลงานให้นาๆได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมตามเชียร์พร้อมกันเลยครับผม คันริมเหมือนมีอาการนะครับ มีอาการนะครับเมื่อกี้คันนี้ ครับ วัดดูนะครับ โดนไม่โดนนะฮะ
I feel like I'm losing my mind.
โอ้
Is everybody in the world blind?
โดนไม่โดนไม่รู้นะฮะ
Please, Lord, give me a sign, a sign.
อยู่ไม่ อยู่
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
โอ้ยติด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 อะไร มา มา
Please, Lord, give me a sign.
มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห โอเคครับ นี่ก็เป็นปลาตะโกกไซส์เป็นแว้นนะฮะ มาอีกตัวนะครับผม สุดยอดนะฮะ ลงเหยื่อได้ไม่นานนะฮะ มาแล้วแต้มแรกของเรานะครับผม ลุยกันต่อเลยฮะ มาครับ มาครับ กินแล้วฮะ โดนแล้วครับตัวนี้ ไป เอาแล้วครับ เอาแล้ว อยู่ไม่อยู่ เราต้องรีบอัดอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวติด โอ้โอ้ โดนไม่โดน โดนไม่โดน โอ้ โอเคนะครับ ไอ้ ตะโกกไซส์งามๆเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ไซส์ดีนะครับผมนี่อ่ะ โอ้ แต้มที่สองลงมาแล้วนะฮะ ไอ้ สุดยอดนะฮะ วันนี้นะฟุกไม่แห้วเลยนะครับผมวันนี้เจอตัวแล้ววันนี้ คันกลางมีอาการนะฮะ ลองโซโล่ดูดิครับ โอ้ โดนเปล่านะฮะ ปลาค่อนข้างไซส์มันยังไม่ค่อยใหญ่นะฮะ โอ้โดนฮะโดนโดน โดนโดน โดนครับ ปลาอะไรครับ มีวิ่งด้วยครับ ตัวการแล้วเหมือนจะเป็นปลาพรหมนะผมว่า มีวิ่งมีวิ่ง เอา โอ้ ปลาพรมปลาพรม ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โห ปลาพรมไซส์ที่สวยเลยครับผม อืม ยอดเลยนะฮะ อ่า โอ้ ไซส์ที่สวยนะครับปลาพรม แจ๋ว ลุยกันต่อเลยครับ ลุยกันต่อเลยนะครับผม เมื่อกี้ได้ปลาพรมใหญ่ไปแล้วนะฮะ มาลุ้นกันดูอีกสิว่าวันนี้จะเจอตัวปลากันอีกหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะฮะ เพราะว่า เขาตีดินกันอยู่ข้างหลังผมนะครับ ตอนนี้ ทำนากันอยู่นะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
โอ้ย มีการครับคันนี้ โอ้ อยู่ไม่อยู่นะฮะ มาสิครับ มาสิครับ โอ้ โอ้ มา มา ดูไหม โอ้ โดนครับ โดน มาแล้วครับ บันเทิงนะครับ ได้ปลาทูมานะฮะ นี่เราตกปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ แสดงว่าน้ำทะเลหนุนนะครับ ปลาทู บุกเข้ามานะฮะ ดูครับ นี่คือปลาทูนะฮะ <laughs> โอ้โห น้ำเต็มหน้าเลย สุดยอดนะครับ โอ้โห มาทีละสองนะฮะ ปลาตะโกก ยอดเลยนะครับ แก้ว มีอาการครับคันนี้ โอ้โห กินเบาๆ อยู่หรือเปล่านะฮะ มา มา ค่อยๆมาจ้ะ โอ้ยจ้ะ โอ้ ติดสะพักอีกแล้วนะฮะ พักขอบฝั่งนะฮะ ต้องค่อยๆครับ งั้นปลาหลุดแน่ มาแล้วครับ น่าจะมาแล้ว ไปเกี่ยวอีกสายคันหนึ่งมาหรือเปล่า ว่าแล้ว เกี่ยวกัน โอเคครับ มาแล้ว นี่ครับ เป็นปลาตะโกกไซส์แวนอีกตัวนะครับผม ยอดเลยฮะ ลุยกันต่อเลยครับ ครับ เหมือนคันนี้จะมีอาการนะฮะ นี่ครับ ลองวัดดูนะฮะ เป็นยังไง กินเบามากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า ว่าปลาตะโกกตอนนี้ ไซส์ค่อนข้างจะไม่ใหญ่นะฮะ ไซส์เล็กๆ เวลากินนี่เราต้องสังเกตปลายคันอย่างเดียวครับ กินเบามากๆเลย เอา มาเลยฮะ นี่ครับที่ผมบอกว่า กินเบานะฮะ ดู ดูไซส์ปลาครับ ไหน นี่ ยังเล็กอยู่ครับ เดี๋ยวทีนี้ผมต้องปล่อยเข้าไปนะฮะ เพราะตัวเล็กมากเลย สุดยอดครับ โอเคนะฮะ วันนี้เราก็ต้องได้เวลากลับกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อากาศก็เป็นแปลกๆนะ เหมือน มันเหมือนฝนจะตกเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะฮะ สำหรับผลงานในวันนี้นะฮะ ผมว่าปลาก็ค่อนข้างจะกินห่างตัวนะครับ แต่เราก็ไม่ซีเรียสนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าเรามารับชมบรรยากาศครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนะครับ ลมเย็นๆนะฮะวันนี้ อ่า ดูเรือนะครับ นี่ครับ เรือที่กำลังวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ แค่นี้เราก็มีความสุขเลยครับกับการตกปลานะครับ ขอแค่ว่า ให้ได้เบ็ดเราลงน้ำก็พอใจแล้วนะครับผม โอ้ยครับ เดี๋ยวเราไปสรุปสกอร์วันนี้กันนะครับ ว่าวันนี้นะปุ๊กมี สกอร์สักเท่าไหร่กันนะฮะ ไปดูกันเลยครับ โอเค นี่ก็เป็นผลปลารวมในทริปนี้นะฮะ อ่ายกขึ้นมาบนฝั่งดูนะครับ โอ้ เป็นยังไงบ้างนะฮะ วันนี้ อย่างนี้ครับ ผลปลารวมในทริปนี้ครับ ก็ ไซส์ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ตะกุก็ยังไซส์เล็กอยู่ ยังไซส์ไม่โตครับ วันนี้ trophy ของเราก็นี่เลยครับ เจ้าตัวนี้เลย เจ้าปลาพรมนะฮะ แหม นี่เป็นผลงานของทริปนี้นะฮะ ก็สรุปผลงานของวันนี้นะฮะ ก็ ผมว่าก็ค่อนข้างจะน่าพอใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่า ตะโกกก็ยังแบบ อ่า ยังไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตะโกกก็ยังไซส์เล็กอยู่นะฮะ สำหรับบ่ายนี้ก็อยู่ที่ อ่า อำเภอสามโคกนะฮะ จังหวัดปทุมธานีนี่เองนะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจนะฮะ อยากจะมาทดลองฝีมือว่าเหยื่อของน้านา อ่า เด็ดจริงหรือเปล่านะฮะ ก็มาพิสูจน์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า ปักหมุดหรือทิ้งพิกัดไว้ให้ครับใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวนานาก็เข้าไปดูแล้วก็มาตาม โอเคครับเดี๋ยวเราก็คงต้องเก็บของเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับผมครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ก็ด้วยนะครับผมช่องนับฟุก Fishing Go ฝากผลงานด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวกลับก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันทริปหน้านะครับบ้านน้าฟุกจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับหรือตกสไตล์แบบไหนนะครับวันนี้ต้องไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ